สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่ คาชายแชมพูล้างรถ
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่เกาะช้างจังหวัดตราดครับไปดูงานไหลของที่นั่นนะครับท่านนายอำเภอชุมพลทรัพย์ประสบครับต้องการให้คนเกาะช้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของธุรกิจการท่องเที่ยวครับ รณรงค์ช่วยลดภาวะโลกร้อนครับจัดขบวนรถแฟนซีแล่นไปตามถนนหาดทรายขาวบ้านมาบค้างคาวประดับประดาด้วยของที่เป็นธรรมชาติทั้งสิ้น รถคันนี้ครับประดับด้วยทางมะพร้าวแล้วก็มีห่ออะไรอยู่ข้างๆครับและบอกด้วยว่าใครเห็นแล้วก็เอื้อมมือมาหยิบมาเด็ดเอาไปเลยได้และเปิดมาปรากฏว่า เป็นข้าวเหนียวหมูทอดครับรับประทานได้เลย และนี่เป็นรถประเพณีสงกรานต์ครับเพราะว่าเพิ่งผ่านสงกรานต์มาหมาดๆมีทั้งนักดนตรีนักเต้น ตอนแรกๆก็คิดว่าคนทั้งหมดแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ครับเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่ามือกีตาร์เท่านั้นครับที่เป็นคนที่เหลือเป็นหุ่นทั้งหมด และดูครับหุ่นเต้นนั้นโดยคนคนนี้คนเดียวครับ มีความสุขมาก แต่ถ้ามองให้ดีมองชัดๆแล้วปรากฏว่าเหนื่อยไม่ใช่เล่นครับเหนื่อยทั้งตัวทีเดียว นอกลู่ต่อมาครับขณะนี้อากาศยังร้อนอยู่ถ้าหากว่าเป็นเด็กกรุงเทพคนกรุงเทพครับอาจจะไปสวนสยามได้เล่นสไลเดอร์เล่นน้ำมีความสุขมาก แต่ถ้าหากว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดอย่างเด็กจังหวัดตรังครับไปไหนดีครับจึงจะคลายร้อนคำตอบก็คือไปน้ำตกกระช่องครับอยู่ที่อำเภอนายง เนี่ยครับมีความสุขมาก เป็นสไลเดอร์ที่มนุษย์ไม่ได้สร้างแต่ว่าพระเจ้าสร้างมาครับธรรมชาติสร้างมา มีความสุขแต่ว่าดูแล้วก็น่าหวาดเสียวนะครับเพราะว่ามา ถ้าพลาดพลั้งไปแล้วนี่ศีรษะไปกระแทกกับโขดหินนี่อันตรายมาก คุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วนี่ถ้าหากว่าลูกจะมาเล่นน้ำตกที่นี่ครับให้สวมหมวกกันน็อกที่นั่งมอเตอร์ไซค์นะครับปลอดภัยกว่าเยอะทีเดียว เด็กๆนั้นเห็นแต่ความสนุกมองไม่เห็นอันตรายพ่อแม่ต้องดูแลครับ ส่งท้ายไปที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ ไปชมการแข่งขันชักเขย่อเกวียนพระบาทซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันที่สืบสานกันมายาวนานมากของชาวบ้านตำบลตะปอนครับ เกวียนที่เห็นเนี่ยครับเรียกว่าเกวียนพระบาทเพราะว่ามีพระพุทธบาทจำลองทำด้วยผ้าซ้อนกันบนเกวียน4ชั้นและเชื่อกันว่าใครก็ตามแต่ได้ชักเขย่อเกวียนพระบาทอันนี้ครับจะทำให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป จึงมีคนทุกอายุครับมาแข่งขันรวมทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ด้วย และที่เห็นต่อไปนี้ครับเป็นการสู้กันระหว่างทีมหญิงสูงอายุกับทีมสื่อมวลชนครับ ต่อให้1เท่าตัวนะครับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย1เท่าตัว ดูนะครับว่าการจัดท่าจัดทางนั้นแข็งแรงมากเอาจริงเอาจังมากครับ ฝ่ายหญิงก็เตรียมเต็มที่ฝ่ายชายก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันครับอยากชนะครับและการแข่งขันก็เริ่มขึ้นครับ ดูครับสู้กันเต็มที่จริงๆครับ ออกแรงกันเต็มเหนื่อย แต่ว่าฝ่ายชายนั้นโชคร้ายครับอยู่ทางฝั่งที่มีน้ำเฉอะแฉะค่อนข้างเยอะ ปักเท้าให้แน่นก็ลำบากดูสิครับโดนลากสิครับ และคนท้ายครับเคราะห์ร้ายจริงๆพอเกร็งกล้ามท้องปรากฏว่า กางเกงหลุดครับ เหลือมือข้างเดียว โอ้โหคว้าเชือกชักเขย่อมือหนึ่งแต่ว่าห่วงกางเกงหลุดมากกว่าเพราะว่าลูกเมียมาเชียร์ด้วยลูกเมียจะขายหน้าถ้าหากว่าหลุดถึงข้อเท้าดูสิครับ โอ้โหนี่เองครับเป็นเหตุให้ทีมคุณป้าชนะไปอย่างขาดลอย ปีหน้าถ้ามีโอกาสแข่งอีกอย่าลืมนะครับก่อนเริ่มต้นนั้นรัดสายคาดเอวให้แน่นพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่